World Bank เขาประเมินให้เราไงที่บอกเขาก็ไม่ได้มาดูแลเราสนใจหรอกแต่เขาต้องดูว่าเราเป็นลูกหนี้เขา มันจะมีอนาคตไหม World Bank ก็ประเมินว่าถ้าไม่มีโครงการนี้ มันสามารถลดดอกเบี้ยได้ 0.5% แปลว่าอะไรแปลว่าเขาพูดไกลๆว่ามึงยกเลิกเหอะโครงการนี้เขาจะลดดอกเบี้ย เพราะคนด่าอยู่ไงไอ้เศรษฐุยก็ด่าธนาคารแห่งประเทศไทยอยู่ไงทำไมไม่ลดดอกเบี้ยก็โครงการของมึงนี่แหละมันขัดลาภตัวเองขัดลาภประชาชน นี่เอาตัวเลขไป World Bank ส่งลงไอ้เผ่าภูมิมาเถียง World Bank เว้ยผมถาม World Bank กับเผ่าภูมิเนี่ยใครมันมีบุญบารมีวาสนาในการสร้างความน่าเชื่อถือมากกว่ากันวะ คงไม่ต้องถาม ถูกป่ะมันก็บอกว่า World Bank ไม่จริงถุยมึงมีภูมิมีเผ่าอะไรมึงถึงจะมาเถียง World Bank เพราะ World Bank เนี่ยเขาไม่ได้ประเมินเอาใจใครเขาประเมินว่าไอ้ลูกหนี้ของเขาเนี่ยธนาคารโลกเนี่ยประเทศไทยเป็นลูกหนี้เนี่ยมึงมีอนาคตจะกู้จะจ่ายเงินจ่ายดอกเบี้ยกูไหมถูกป่ะเขาก็ต้องประเมินจริง World Bank บอกว่า ถ้าไม่มีโครงการนี้จะลดดอกเบี้ยได้ 0.5% ตามที่ไอเศษถุยน่ะมันทะเลาะกับผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยอยู่ถูกไหม เขาไม่ลดเขาต้องทำ safe zone ไว้เพราะโครงการไม่รู้ยังไงจะจ่ายเมื่อไหร่จะเกิดอะไรไม่รู้ทั้งสิ้นเขาก็ต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้ยังลดไม่ได้ และถ้าไอโครงการนี้ถ้าทำได้จริงหมายถึงว่าถ้าแจกเงินกาโม่ 10,000 กาโม่เนี่ยถ้าแจกได้ซึ่งไม่รู้ว่าใช้กับอะไรบ้างยังไม่รู้นะเดี๋ยวพูดต่อ World Bank บอกว่ามันจะสามารถขยับ GDP ได้ประมาณ 0.5% เท่านั้น ฟังให้จบนะ มันจะถ้าทำได้จ่ายจริงไอ้ 10,000 ซึ่งไม่รู้ว่าทำอะไรได้บ้างยังไม่รู้นะถ้ามันออกมา 10,000 เนี่ยแปลว่าเราเป็นหนี้แน่ๆเนี่ยมันอาจจะขยับ GDP ได้ 0.5% ในขณะซึ่งต้องลงทุนไปทั้งหมดกับไอ้หนี้และโอกาสทั้งหมดเนี่ย 2.7% ของ GDP เอาส้นตีนบวกลบคูณหารซิว่ามันขาดทุนหรือกำไร ขาดทุน2 กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไอ้ 0.5 เนี่ยยังไม่รู้เลยนะว่ามันจริงไหมเพราะมันประเมินไง World Bank ก็ต้องประเมินว่าเฮ้ยถ้ามัน ทำเว้ย อีประเทศไทยเนี่ยมันจะ มีเงินหรือชิบหายวายวอดแค่ไหนอย่างไรจ่ายหนี้กูได้ไหมเกิดมันมากู้อีกจะต้องให้มันกู้ไหมดอกเบี้ยเท่าไหร่ถ้าเรามีเครดิตต่ำหมายถึงต้นทุนน้อยเงินน้อยเนี่ยดอกเบี้ยมันก็สูงถูกปะ มันมีผลต่อดอกเบี้ยนี่พูดให้เข้าใจก่อนเป็นตัวเลขจริง ถ้าเรามีทุนทรัพย์น้อย โฉนดก็ไม่มีค่าดอกเบี้ยที่เขาจ่ายกู้ให้เราอ่ะเขาก็ต้องคิดสูงเพราะความเสี่ยงมันสูงถูกไหมถ้าประเทศเราฐานะดีดอกเบี้ยมันก็ต่ำไง งั้นที่เขาประเมินเนี่ยแปลว่าถ้าไปกู้เขาอีกถ้าเขาให้กู้หรือถ้ากู้ได้ถ้าสามารถเกินเพดานตอนนี้มันสุดแล้วตอนนี้ถ้ามีไอ้เนี่ยไอ้เงินดิจิมอนเนี่ยหัวเนี่ยจดเพดานแล้วน้ำท่วมถึงจมูกแล้ว นึกออกมาเหมือนลอยไปแล้วหัวติดเพดานแล้วไอ้น้ำก็ขึ้นมาน้ำคือนี่ตอนนี้ถึงนี่แล้ว ถึงสันจมูกแล้วจะถึงเขามึงอยู่แล้ว ควาย ว่าจะสาระ เว้ยยังอยู่ในโพยนะยังอยู่ วันนี้พูดเรื่อง World Bank ด้วยมีสาระด้วย ไม่ได้ ต้องเห็นต้องนึกถึงหน้าท่านจันทร์ไว้ต้นสาระ ยังอยู่ฮะยังอยู่ฮะท่านจันทร์นะผมยังไม่หลุด แต่พูดให้ฟังว่า มันได้เห็นภาพว่าไอ้เพดานหนี้ของประเทศเนี่ยมันเหมือนน้ำซึ่งมันค่อยๆขึ้นมาเหมือนน้ำที่ภูเก็ตอะนึกออกไหมแล้วเราก็ติดอยู่ในบ้านแล้วเราก็ลอยขึ้นไปเรื่อยๆข้างบนเป็นเพดานอะอีนี่ก็ขึ้นมาขึ้นมาเอาหัวกูสุดแล้วเนี่ยแต่อีนี่มันขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วกูจะหายใจทางเขาไง กูไม่ใช่ช้างเดี๋ยวงวงโผล่ไปอีกอะ คนไงจมูกก็ได้แค่นี้เผลอๆกันหน้ากระสุดเพดานแล้วเนี่ย ต้อง ก็ตายในน้ำไงก็ตายทั้งประเทศไง แล้วก็เป็นอะไรเวเนซุเอลาไง ถูกไหมเป็นเวเนซุเอลาเป็นอาร์เจนตินาซึ่งแบบทิชชู่ก็ยังแย่งกันเลยอะ เงินไม่มีค่า เงินไม่มีค่าคืออะไรก็เงินเฟ้อฮะคุณจะรู้นะเงินเฟ้อคืออะไรยกตัวอย่างง่ายๆ คุณบอกว่าคุณจะเดินไปซื้อผัดไทยปากซอยเนี่ยนะสมมติมันขึ้นไปถึง100 บาทแล้ววันหนึ่งก็คงขนาดนั้นนะ100 บาทอ่ะเราหยิบเงินที่บ้านเนี่ย นะหยิบไป100 บาทจะเดินไปปากซอย100 เมตรอ่ะเดินไปครึ่งทางผัดไทยมันขึ้นราคาแล้ว อ่ะก็เดินกลับบ้านใหม่ ออกไปอีกเฮ้ยมันขึ้นอีกนี่คือเงินเฟ้อไงมันก็เลยกลายไปทิชชู่ม้วนละพันละหมื่นบาทของอาร์เจนตินาเวเนซุเอลาเข้าใจยังคือประเทศมันชิบหาย เพราะเงินไม่มีค่าคือเงินเฟ้อ งั้นกลับมาวันนี้ World Bank ก็พูดเป็นตัวเลขแต่นี่เปรียบเทียบให้ฟังว่าความชิบหายมาเยือนมันจึงทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยโหดคนไม่ลงทุนถอนเงินออกต่างประเทศเอาเงินไปลงที่อื่นเพราะว่ามันมีอนาคตกว่าเช่นเวียดนามหรือว่าคนในประเทศเองอย่างพวกเราเนี่ยจะลงทุนอะไรเราก็ต้องคิดหรือว่าไม่แน่ใจกูก็ปิดแม่งเลยถูกไหมก็เลยนี่ไงปิดสวิตสาวาปิดสวิตสามปอตกลงปิดโรงเรียนปิดโรงแรมปิดร้านอาหารปิดผับปิดบาร์ปิดกิจการปิดแม่งหมดเลย พูดแล้วเศร้าแต่ว่าเฮ้ยเราก็อยู่ในบ้านซึ่งกำลังจมน้ำนี่ด้วย เขาก็มาขยับไงว่าเดี๋ยววันที่15เนี่ยจะประชุมเพื่อมีข้อสรุปที่ชัดเจนอีกที นี่วันนี้ให้ข่าวนะ15นะ แล้ว15เนี่ยประชุมเพื่ออะไรประชุมเพื่อจะให้เอเศษถุยแถลงความชัดเจนวันที่24กรกฎาคมอีกทีมึงอีกทีกี่หนแล้วเนี่ย มึงยังไม่จำอีกเหรอ เนี่ยดูก็รู้แล้วมันแก๊ง ต้มตุ๋นล่อลวง ถูกไหมคืออีกทีอยู่นั่นน่ะ15เพื่อจะสรุปและแถลงอีกทีเพื่อให้เศรษฐาแถลงวันที่24เพื่อจะ kick off 24เพื่อจะ kick off ซึ่งจะมีความชัดเจนหลังจากการประชุมวันที่15ตกลงตรงไหนมันแน่มันนอนหรือเปล่า มันก็เลยกลายเป็นผลของตลาดหุ้นและการลงทุนและค่าเงินทั้งหลายนี่ไง คุณเป็นนักลงทุนลงทุนหมื่นล้านเนี่ยฟังแล้วตกลงกูไปเวียดนามไปอินโดดีกว่าเสียเวลามานั่งรอมันถูกไหมเอาง่ายๆเนี่ย หรือคุณจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเฮ้ยกูนั่งเก็บเงินไว้ดีกว่า เพราะมันยังไม่รู้ว่าอะไรเลยนี่ยังไม่รู้ว่าไอ้เศรษฐุยเองจะหลุดไม่หลุดจะพักไม่พักอีพักนี้จะยุบไหมไอ้นั่นจะติดคุกไหมยังไม่รู้เพราะว่าเลื่อนไปอีก2 เดือนถูกไหมที่ศาลบอกอ่ะกันยานู่นน่ะ มันก็อึมก็คืออึมครึมนี่มันยังนิ่งนะไอ้นี่อึมเสร็จที่ก็บอกไงตลาดหุ้นน่ะยังหาจุดต่ำสุดไม่เจอคือก้อนหินมันยังจมยังไม่ถึงก้นบึ้งมหาสมุทรน่ะอีแจ็คดอสันมันกอดกับอีโรสลงไปยังไม่ถึงก้นมหาสมุทรนะ หัวเราะอะไรอ่ะ นี่สาระนะ แล้วมาดูในรายละเอียดอีกไอ้ที่มันแถลงอ่ะ ก็ยังไม่รู้ว่าอะไรใช้ได้และใช้ไม่ได้เพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้จะสรุปอีกทีว่ามีความเป็นไปได้ไหมว่าการเอาเงินดิจิตอลเนี่ยไปใช้ซื้อกับมือถือซึ่งบางวันก็ปฏิเสธว่าซื้อไม่ได้อีกวันก็บอกว่าซื้อได้ส่วนนี้สรุปอีกแล้วว่าให้รอความชัดเจนอีกทีว่ามือถือจะอยู่ใน list ของสินค้าที่ห้ามเอา 10,000 กาโมไปใช้หรือเปล่าตกลงกูฟังไม่รู้เรื่องว่าอะไรใช้ได้ ก็พวกเราเนี่ยเมื่อไหร่จะไล่ก็พวกเราไล่อยู่นี่ไง <laughs> มันไม่ไปไงก็ที่มาเนี่ยมาไล่นะไม่ได้เชิญมันอยู่นะ กูพร้อมปีนเข้าไปในทำเนียบแล้วเนี่ยไม่ต้องรอม็อบนี้เขาหรอก แต่พูดให้ฟังนี่คือมันเลี้ยงไข้ไง นะเดี๋ยวจะชัดเจน เดี๋ยว list รายการว่าสินค้าจะซื้ออะไรได้บ้างจะมีความชัดเจนอีกทีแต่มีความเป็นไปได้ว่าโทรศัพท์มือถือจะไม่อยู่ในรายการที่สามารถเอาเงินไปใช้ได้ให้รอการประชุมอีกที สรุปจะขายมือถือกูยังไม่รู้เลย อ้าวจริงป่ะ ก็แปลว่าอย่าไปฟังมันอย่างที่บอกไงคือให้วันนี้มันประกาศนะเดี๋ยวอีก5 วันมันก็เปลี่ยน เปลี่ยนเพราะอะไรเพราะไอ้บ้านจรัญจันไรมันเปลี่ยนใจทุกวันไงมันต้องไปฟังไอ้ตรงนู้นไง ปุ๋ย ก็ยังไม่รู้ บางวันก็บอกว่าปุ๋ยใช้ไม่ได้ไม่ถึงใช้ 10,000 ไม่ได้ เพราะถือว่าเป็นสินค้าที่นำเข้าจุดประสงค์คือ 10,000 ต้องใช้กับสินค้าที่มีฐานการผลิตในประเทศเงินจะได้ไปทั่วถึง นะไอ้มือถือเลยค้างๆคาๆไงเพราะว่า อีเด็กมันอยากได้ไงฐานเสียงไงถ้าบอกไม่ได้กูก็แบบไอ้ห่าแปวอีกเด็กอายุ16 17 18ก็แบบไอ้ห่ากูก็แบบอยากจะไปรูดมือถือจะได้เดี๋ยวเลือกมันไว้ได้มือถือเงี้ย มันก็เลยต้องคาคายว่าเนี่ย ยังไม่ชัดเจนว่า 10,000 ดิจิตอลเนี่ยจะมีรายการซึ่งไม่สามารถใช้เงินได้ในนั้นจะมีมือถือหรือไม่ให้รอสรุปอีกที มึงประชุมอะไรกันนักหนาหมดเบี้ยประชุมเป็นเดือนเดือนเงินเดือนเป็นแสนทุกคนเนี่ย ระหว่างที่มันอึงอยู่เนี่ยมันก็กินเงินเดือนเราด้วยนะ ทั้งรัฐมนตรีนายกทั้งสสทั้งหมดอะทั้งสภา เราเลี้ยงอาหารเที่ยงอาหารเย็นมันด้วยนะพวกเราต้องซื้อกินเองหาเองนะ ถูกป่ะ อันนี้หาเองชาวบ้านเข้ามาให้เนี่ยบริจาคมาเนี่ย ไอ้พวกมันเนี่ยเอาเงินหลวงไปเลี้ยงมันนะ ค่าอาหารน่ะพอมันตักกลับบ้านเสือกมาเถียงหน่อยอีนี่ตบนมแตกเลยอีเวนนั่นน่ะ นี่ยังอยู่ ในตารางการพูดนะไม่หลุด <laughs> หัวเราะไม่หลุดวันนี้ไม่หลุดนะต้องนึกถึงหน้าท่านจันทร์ไว้นี่ World Bank นี่ผมชัดเจนมีเรื่องของ World Bank มีเรื่อง Kick Off เขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวประชุมวันที่15ก่อนจะชัดเจนพอชัดเจนแล้วจะได้ถึงวันที่24กรกฎาคมให้เศรษฐุยแถลงผมยังไม่รู้เลย24เนี่ยเศรษฐุยมันยังอยู่ไหม <laughs> คือเศรษฐุยก็ยังไม่รู้เลยแต่ว่าศาลเขาบอกไว้แล้วว่าประมาณกันยาป่ะ เนี่ยไปเรียกร้องมานี่จำวันแต่มันเลื่อนแล้วเลื่อนอีกอ่ะอียุบพรรคก็ ประมาณกันยา เลื่อนจนไข่แม่งยานไปถึงข้างหน้านี่แล้วไปหาหมอแล้วเนี่ย นี่คือสิ่งที่บอกว่าความไม่ชัดเจนมันทำให้ทุกคนได้รับความเดือดร้อนทั้งที่เลือกและไม่เลือก และวันนี้ในโซเชียลจะเห็นว่า แทบจะ 100% แล้วเวลาคุณเปิดฟีดไปทุกสี ทุกสีออกมาบ่นและด่าถ้าเขาเลือกมาเองเขาแค่บ่นไงเขาไม่ด่าไงเขาก็จะบ่นว่าตลาดเงียบแต่ถ้าเกิดกูไม่ได้เลือกเขาก็จะด่าก็เพราะมึงอะทำให้ตลาดเงียบถูกไหม หายไปนี่ไอตัวที่บอกโอ้ยเนี่ยตั้งแต่ท่านกลับมาเนี่ยตลาดคึกคักมึงปิดกิจการมึงเสร็จยังอีดอกนั่นน่ะอีตัวนั่นน่ะอีเสียงที่แบบ อีเสียงที่เอามาใช้กันน่ะตัวไหนอะมันมีใช่ไหมเงียบไปแล้วนี่ มันบอกมันไม่ว่างหรอกกูปิดกิจการอยู่ ถูกป่ะ อีดอกดกเนี่ยนี่ชมนะ ดอกดกในรุ่งเรืองไง คันแล้วเนี่ย